Art Box กล่องนี้มีอะไร โอ้ย อุ้ย <laughs> มาไม่บอกแล้วนะครับเนี่ย สวัสดีครับ พี่อาร์มเองครับ และนี่คือรายการ Art Box กล่องนี้มีอะไร กำลังหิวเลยครับเนี่ย ไหนใครหิวเหมือนพี่อาร์มบ้างไหมครับ เดี๋ยวคงต้องไปหาอะไรมัมมัมซะหน่อยครับ แต่ว่าก่อนจะไปหม่ำกัน ได้เวลาช่วยพี่อาร์มคิดกันก่อนครับ โอ้อุ้ยคิดคิดคิดหิวหิวหิวคิดแล้วก็หิว โอ้ย รู้ไหมอะไรเอ่ย ตัวอักษรภาษาอังกฤษก็ช่วยให้เราเก่งศิลปะขึ้นได้นะครับ วันนี้เรามาฝึกคิดจากตัวอักษรนี้กันครับ ขึ้นต้นด้วยตัว R ตัว R น้องๆเห็นแล้วนึกถึงอะไรบ้างครับ รูปที่หนึ่งตัวจริงเนี่ยตัวใหญ่มากเลยนะครับ เด็กๆหลายคนอาจจะคิดว่าเจ้าตัวนี้ดุร้ายด้วยเหมือนกัน อืมแต่เห็นเขาแหลมๆแบบนี้แล้ว รู้ไหมครับว่าเขาเรียกส่วนนี้ว่านอ รู้ไหมอะไรเอ่ย
ไรโน แรด
รูปที่สองเห็นรูปร่างท่าทาง นึกถึงของเล่นเลยนะครับเนี่ย ตอบถูกไหมครับว่าตัวนี้คือตัวอะไร <laughs> รู้ไหมอะไรเอ่ย
Robot หุ่นยนต์
ถูกต้องแล้วครับ รูปที่สามมีรูปทรงเป็นหัวขนาดเล็ก บอกใบ้เลยครับว่ากินได้และมีประโยชน์ด้วยนะครับ มีเปลือกออกสีชมพูเข้ม รู้ไหมอะไรเอ่ย
Radish หัวไชเท้า Rhino แรด Robot หุ่นยนต์ Radish หัวไชเท้า
เอ๊ะ แล้วจะมีคำศัพท์ไหนอีกบ้างนะครับ ที่ขึ้นต้นด้วยตัว R น้องๆนึกออกแล้ว อย่าลืมวาดมาให้พี่อาร์มดูกันด้วยนะครับ กล่องนี้มีอะไร ได้เวลาเปิดกล่องกันแล้วแหละครับ มาลุ้นกันดีกว่าว่าอะไรอยู่ในกล่อง เริ่มทะแดนทะแดนโอ้โห ถั่ว ถั่วลิสงครับน้องๆครับ มาแบบทั้งเปลือกเลย อืม แล้วก็ อู้ กรุบกรอบด้วย โอ้โหพอแกะปุ๊บนี่เปลือกแตกคามือเลยนะครับน้องๆครับ ถั่วลิสงอบนั่นเองนะฮะ ซึ่งก็จะได้มาทั้งตัวถั่วแล้วก็ตัวเปลือกครับ ส่วนของตัวเมล็ดถั่วเนี่ยกินได้แล้วก็มีประโยชน์ด้วย แต่ส่วนของเปลือกถั่วนี่สิครับ อืมน้องๆคิดว่าเปลือกถั่วเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นงานศิลปะอะไรได้บ้างครับถ้าที่พี่อาร์มเห็นนะครับอืม โอ้โหเปลี่ยนเป็นสัตว์ต่างๆได้เพียบเลยละครับถ้าพร้อมแล้วก็มาลุยกันเลย เริ่มต้นครับเราก็ต้องกินถั่วก่อนอุ้ยล้อเล่นครับพี่อาร์มกินเรียบร้อยแล้วครับนี่แล้วก็กระเทาะมาเหลือแต่เปลือกถั่วแล้วล่ะครับขั้นตอนต่อมาก็คือว่าต้องใช้จินตนาการสักหน่อยครับในการมองเปลือกถั่วแต่ละชิ้นว่ามันดูละม้ายคล้ายกับสัตว์ประเภทใดกันบ้างอ้าวลองมาเรียงกันก่อนก็แล้วกันนะครับว่าตัวไหนดูเป็นอะไร ถ้าสองชิ้นนี้มาวางใกล้ๆกันเนี่ยแล้วเชื่อมด้วยเส้น มันก็สามารถกลายเป็นยีราฟได้ครับอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับพี่อาร์มก็จะทากาวแปะลงไปแล้วเดี๋ยวมาลองใช้ปากกาและสีระบายลงไปด้วยครับ และเพื่อให้มองเห็นภาพง่ายขึ้นนะครับพี่อาร์มจะ ลองลากเส้นให้ดูครับว่าจากบริเวณส่วนของหัวไล่ลงมาที่ตัวจะเป็นเส้นตรงยาวมาแบบนี้ หนาซะหน่อยก็แล้วกันครับดูเป็นส่วนของตัวคอยาวๆของเจ้ายีราฟนะครับหน้าตาของมันเนี่ยนะครับก็จะมีส่วนของหู วาดโค้งแล้วก็กลับมาอีกทีครับคล้ายกับใบไม้แล้วก็ตามมาด้วยส่วนของตัวอวัยวะต่างๆของเจ้ายีราฟกันต่อนะครับแบบนี้ อ่าจากนั้นก็ขาดไม่ได้ก็คือต้องมีหางแล้วก็มีขายาวเหมือนกันครับ จากนั้นเราก็มาระบายสีลวดลายที่เปลือกถั่วให้กลายเป็นลวดลายของยีราฟครับ นอกจากส้มแล้วก็จะมีเหลืองนะครับแต้มๆลงไปเล็กน้อย เติมส่วนของดวงตาและก็จมูกด้วยครับ เอาละครับได้ยีราฟออกมาแล้วครับมาต่อกันที่ กระต่ายซะหน่อยครับส่วนของกระต่ายพี่อาร์มเลือกใช้เป็นชิ้นนี้ก็แล้วกันนะครับก่อนที่จะวาดนะครับเราก็มาลองระบายสีก่อนครับพี่อาร์มก็จะระบายส่วนของหูเจ้ากระต่ายนะครับ แล้วก็ตามมาที่ระบายส่วนของตัวเปลือกถั่วครับด้วยสีม่วงเป็นกระต่ายสีม่วงก็แล้วกันนะครับ <laughs> จากนั้นขั้นตอนต่อมาครับพี่อาร์มก็เติมส่วนของตัวหางนะครับแล้วก็ตามมาด้วยเท้าของเจ้ากระต่ายนะครับให้ดูเหมือนกับกำลังกระโดดดึงดังดึงดังอยู่จากนั้นเราก็เติมดวงตาจมูกนะครับแล้วก็ขาหน้าสักเล็กน้อยครับ จากนั้นอีกสักตัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับนกพี่อาร์มก็เลือกนะครับส่วนของตัวเปลือกถั่ว จากนั้นมาระบายสีเจ้านกกันครับ ต่อมาเติมสีเหลืองลงไปที่ตัวปากของเจ้านกครับถ้าเห็นไม่ค่อยชัดก็ใช้เป็นสีส้มแต้มลงไปได้นะครับเติมตาแล้วก็ขา ของนกครับ พอได้แบบนี้แล้วครับจากนั้นขั้นตอนต่อมาครับน้องๆก็สามารถที่จะหาวัสดุธรรมชาติต่างๆมาตกแต่งเพิ่มเติมให้กลายเป็นผืนป่าได้เลยครับตัวใบจากต้นสน เราก็แค่นำมาทากาวแล้วก็แปะลงไปครับหรือว่าจัดเรียงให้สวยงาม พอจัดได้ที่เราต้องการแล้วก็ทากาวแปะลงไปครับ ส่วนที่เหลือก็แค่ใช้ปากกาเติมลงไปครับตามที่เราต้องการ เติมใบไม้ลงไปซะหน่อย เสร็จแล้วครับเห็นไหมครับว่าจากเปลือกของถั่วลิสงก็กลายเป็นผืนป่าแล้วก็ สัตว์ต่างๆได้น่ารักใช่ไหมล่ะครับใครชอบแล้วก็อย่าลืมนะครับเข้ามาติดตามกันได้ครับกับทุกกิจกรรมของ Art Box ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาร์ตบ็อกซ์ ที วี กันนะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้เวลาหมดแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าเวลาเดียวกันนี้ครับกับรายการ Art Box กล่องนี้มีอะไรทางช่อง เอ แอล ที วี ช่องหมายเลขสี่ทีวีเรียนสนุกกันนะครับบ๊ายบาย